แม่ลูกแม่ลูก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับพาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะเฮานะครับปรากฏว่ามื้อนี้งัวบ่หลายเพราะว่าติดกับตลาดหนองกุงอำเภอนาเชือกนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลไสไปสนามนั่นนะครับพอดีลงรถมาพ่อแม่ลูกงามๆแม่หนึงนะครับอดบ่ได้ทายฝากพี่น้อง
ครับ
ห้องไว้หลายปานใดพ่อนี่
สี่สิบห้าหมองขาย
สี่สิบห้า
ครับหมองขาย
บ่ได้ออกจากสนามดอกผมว่า
ครับครับครับบ่ได้ไปห้องเพิ่นดอก
ครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมว่าบ่น่าจะได้ออกจากสนามถ้าห้องราคานี้ลูกตัวเมียเนาะพ่อเนาะกำลังดูดนมเลยแม่ขอบหูดำ งัวโบดเนาะครับโตโดยเฉพาะโตลูกเนี่ยให้เนื้อหนังดีนะครับลูกมันได้ประมาณจักเดือนพ่อ
ประมาณสี่ห้าเดือนบ่หัวหน้าผมกะว่าห้าเดือนนะผมก็ซื้อมาคือกัน
อืม ครับผมแล้วผมมาบ่น่าจะถึงหาเดือนนะครับ
เนาะสี่เดือนกว่าแล้วเนาะ
ครับผม
เราซื้อมาคือกัน
งัวซื้อมานะครับงัวซื้อมาแม่ <laughs> เนาะจังใดก็บ่ฮอดดอก
เออก็สิเอานี่แหละเนาะ
ครับ
ผมว่าอยู่เบิ่งสาม
ลดลดหา
สามเดือนกว่านี่แหละเนาะ
สามถึงห้าเดือนนี่แหละประมาณนี้นะขอบคุณนะครับบางบางคนก็สิตัวว่าอายุหน่อยเพื่อเพื่อว่าแม่มันสิลูกห่างนะครับเขาก็สังเกตเอาเพิ่นมาเจ้าของเก่าเพิ่นมามันท้องไปพอทับไป
จักผมบ่ได้ถามเขา
ครับผมขอขอบคุณหลายๆนะครับสี่หมื่นหาราคาต่อรองได้นะครับงวด
ผมเอาผมมาผมก็ซื้อเลย
ผมเห็นผมกับมักน้ำอยู่พอนี่
ครับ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 
ครับผมงัวเป็นงัวธรรมดาธรรมดาบ่บ่ทันแต่งเขามานะครับ
ราคามันถือพวก
เดี๋ยวรายละเอียดขาทกขาตอนนี่คุยกับทางนายห้อยเบิ้งนะครับผมมักโตลูกมันพ่อผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะพ่อ
ครับครับ
เบอร์โทรยังพ่อ
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
เจ็ดสี่แปดแปด
เจ็ดสี่แปดแปดคุณพ่อ
พ่อตาโตพิทักษ์
ครับผมขอบ
บ้านหนองสาหมู่ที่สิบสามตำบลดอกล่ำอำเภอปทุมรัฐ
ครับผมขอบ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องทางปทุมรัฐหนองสาเฮานี่ต้นนี่
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับหากพี่น้องสนใจนะครับติดต่อคุณพ่อได้ครับผมขอบคุณอเล็กหลายๆนะครับที่ให้นายฮ้อยซีแปดไทยทำเพิ่นมาท้องแล้วสามเดือนเนาะ
ครับผม
ทับทับมาแล้วสามเดือนห้องไว้หลายปานใดอ่านนี่
ห้องไว้หาหมื่นครับ
ห้าหมื่นเชื่องวะ
ครับผม จะเชื่องครับผม
ครับ งานหอยเล็กเขานะครับว่า ว่าตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้าเซนนะครับทับมาแล้ว ก็พ่อแม่พี่น้องก็ ครับ ทับพอใดมาอะไรครับ
โค้มโตไหมครับ
โค้มโตนะครับโค้มโตโค้มโตแถว ขนวนผู้ดินกันสิโค้มโตงามอยู่นะครับพองามอยู่สายทาง ปทุมรัฐเฮาก็มีแต่พอดีๆผสมไว้ถาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กล้องกล้องสีงัวกับกล้องนี่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน โดยทีมงานหอยเหล็กเฮามื้อนี้ มันได้ลูกประมาณจักโตอ่ะ
ลูกสามในท้องครับผม
ลูกสามในท้องนะครับลูกสามในท้อง
ผมว่ากำลังเลี้ยงเลยเหรอ
ครับผม มื้อนี้ <laughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้อีกชุดหนึ่งผมกำลัง เข้าข่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งอยู่นะครับลองเบิ้ง หาพ่อแม่พี่น้องสนใจก็ติดต่อหอยเล็กเพิ่นเบิ้งนะครับอเล็กผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
หกสองสามสี่
หกสองสามสี่นะครับขอบคุณอเล็กหลายๆนะครับ
ครับผมห้อยเล็กปทุมรัฐครับผม
เก้าพันหาครับคันเอาเบิด
หนึ่งสองสามสี่นะครับ ทีมงานหอยอเนกเข้ามือนี้
ห้าร้อยจัน
กับผมขอบคุณหลายๆนะครับ ชุดนี้ชุดเก่าวะพี่นี่
ก็ชุดเก่าก็มีครับใหม่ก็มี
ชุดเก่าก็มีไม่ก็มีนะครับ
ครับ
รวมรวมแปดตัวนี่ประมาณหมื่น
หมื่นเก้าพันหา
หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับหมื่นเก้าพันห้าร้อยขายได้
ครับขายได้ ขายได้
เอาเงินแสนมา ต่อจากหาตัวนี้นะครับได้ทอนขึ้นเมียบ้านพร้อม
ครับ
ครับผมชุดนี้ชุดนี้กำลัง ครับนี่แม่หนึ่งนะครับแม่หนึ่ง ออกไทยปนเล
นี่แหละครับขายไปนี่ดำก็มีอันนี้ดำก็เศร้าครัวจังน้อยพุ่นล่ะ
ครับถ้าถ้าแยกรวมกับสิ
ขายมาใส่กันได้ครับเงินเก้าพันหาอันเอาเบิดนี่นี่
แยก รวมครับ แต่ว่ามีแม่ดำเนาะโครงสร้างแต่ใหญ่กว่าหมู่นะครับ
ให้โคโม
ครับแต่ว่าเรื่องสีนี่อยู่สองตัวนี้นะครับสี นะครับตัวนี้กกกกหางก็ใส่ได้อยู่นะครับ ครับเอาไปใส่
ใส่ดีครับ
เอาไปใส่เหล่เอาไปใส่มันก็ได้นะครับโดยทีมงานหอยอเนกเข้ามือนี้ ฝากพี่ฝากน้องอยู่ แปดตัว งวดชุดนี้ก็สิอยู่ประมาณปีแล้วนะครับปี ปี
ก็ได้ขาย
ครับผม อีกจัก ถ้าดอดอจังสี่ก็อีกเจ็ดแปดเดือนน่าจะขึ้นได้แล้วนะครับนะครับ
ของตาย
ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเลือกซื้อได้ตลาดซื้อขายโคกระบือโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮาเนาะครับ เปิดทุกวันศุกร์พอดีว่านัดนี้ติดกับ เออ หนองกรุงนะครับหนองกรุงอำเภอนาเชือกพ่อแม่พี่น้องไปก็ สิทันอยู่นะครับนะครับ แม่นี่ โครงสร้างนะครับโครงสร้างน่าจะใหญ่กว่าหมู่เพราะว่าทรงสูงนะครับทรงสูงแต่ถ้าแยกตัวเดียว ผมเบิ่งเขาตะโลนบ่นะครับ เขาว่าท่านโป่งนะครับนะครับ ไว้ทีมงานหอยอันนี้เข้ามือนี้ ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องแล้วเขาแล้วน้ำ <laughs> ได้ได้เงินส่วนต่างผู้ละหมื่นแล้วนะครับบางคนเนี่ยมีสี่สิบรายได้สองหมื่นแล้วมาแบ่ง
เงินเก้าพันหาครับตัวใหญ่ดีโคตร
ครับผม ไปเลี้ยงอีก
ครับ
บ่เกินปีเนาะน่าจะขึ้นแล้วนะครับ
ครับผมครับผมเรื่องวัดขวบเก้าได้ทับทุกตัวครับ
ครับผม คันเลี้ยงบ่ตายมีแต่กำไรเพราะว่าตีเบียดเนื้อเนื้อไปแล้วนะครับนี่
ครับ
ถ้าเลี้ยงงัวผูกับบ่มีโอกาสขยายพันธุ์ต่อ ส่วนโตผมก็มักงัวแม่นะครับงัวแม่น้อยๆสำหรับคนทุนหน่อยเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาต่อ
แม่
กก กกหางแม่นี่ ครับกกหางแม่นี่สวยๆนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ ขอบคุณทีมงานหอยอันนี้นะครับเพิ่นเพิ่นกำลังไปหาเลือกงัวอยู่เฮาเบิ่งงัวเพิ่นไปพังๆก่อนนะครับ นะครับ หอยบอยคุ้มงัวตัวนั้นแหละผมว่าบ่ได้ออกจากสนามหรอก ห้องก็บ่แพงนะครับห้องก็บ่แพง ครับผม แต่รอสักครู่นะครับเบิ่งงัวงามๆนี่ ชุดนี้ชุดเก่ายังเหลืออยู่นะครับ แต่ให้ลูกไว้เลี้ยงลูกดีนะครับชุดชุดสองตัวนี้ ศูนย์แปด
หก
หก
แปด
แปด
ห้าห้าห้า
ห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดนะครับขอบคุณทีมงานหอยอเนกหลายๆนะครับ
รุ่นครับรุ่นนี้ละ
เงินแสนเหลือท่อนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องหาโตเหลือท่อนแล้ว มาเลือกเอาไปปล่อยไว้ใส่หญ้านะครับ ผู้ใดหน้าหลายก็ล้อมหัวดีๆนะครับแล้วเอาชุดนี้ไปปล่อยไว้เดี๋ยวปีหน้าเอามาใหม่รับรองว่าบ่ขาดทุนแท้นะครับถ้าบ่ตาย ผมโดนๆเถื่อสิพ่อแม่ซาโลเล่นะครับบ่แม่นของผู้อื่นผู้ไกลของแม่ผงเฮานี่นะครับ
ใกล้สิใกล้สิพอทับแล้ว
ครับผมห้องไว้หลายปานใดแม่
ห้องไว้สามหมื่น
สามหมื่นเนาะ
ค่ะ
ครับผมไก่พอทับแล้วนะครับเล่
งาม
ขาก็โอเคอยู่หลังตรงใส่ได้นะครับหลังตรงใส่ได้
ขายง่ายๆขายถูกๆมาเอาเองเลย
ครับผม ห้องไว้สามหมื่นบ่ส่งเพิ่นแน่บ่แม่
ส่งก็ได้
<laughs>
ส่งกับบวกไปจักหน้อย
ครับผมเดี๋ยวผมขอเขาถ่ายหางมันเบิ่งนะครับ
บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิ
โดยทีมงานแม่ผงบ่ต้องห่วงนะครับครับหกหกล้อไปส่งได้ ไปฮอด ร้อยกิโลนี่แม่ผงไปได้อยู่มั้ง ครับผมเลย โดนโดนเถื่อนเนาะครับเฮาที่เขียนแม่ชาโลเล่ลูกลูกผสมชาโลเล่มา ฝากพี่ฝากน้องนะครับยืนเบิ่งเพิ่นยืนปานนางงามเลย
งามเชียง เชียงอยู่ บ่มีตำหนิหยัง
ปล่อยยางรถแม่ เอาไปใส่หญ้าไว้นะครับเอาไปใส่หญ้าไว้เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนะครับ ขันมักสายเหล่ก็เอาเหล่ใส่ต่อขันอยากตัดเบิ้ง ลูกโค้งสร้างไงก็เอาบามันใส่นะครับ แม่นี่ก็ สิสูงอยู่ประมาณร้อย สามสิบห้า ครับ ประมาณร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบเซนนี่นะครับงัวก็สิขวบปีกว่าๆพร้อมผสมแล้วนะครับพร้อมผสมแล้ว แม่ผงผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนี่แม่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับขอบคุณแม่ผงหลายๆนะครับที่ให้นายฮ้อยซีแปดไทยทำผมตลาดสายมากงัวก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับโดยเฉพาะทีมงานพอหนวดนะ กับผมได้มาสี่โต ตัวนี้โตเก่านะครับโตเก่าเฮา พอเพิ่น
เข้าแล้ว ติดตลอดหูแล้วแข็งจีดีไปเบิดเลยแห้งไปเบิดเลย
นี่ครับ กำลังคูแล้วนะครับ งัวดา
บอกพี่น้องชาวเน็ตนะ
งัวดาราเฮาเดี๋ยวห้องไว้หลายปานใดพอนี่
ที่มันห่าง
สี่หมื่นห้าโตคู่กันล่ะ
คู่นี่เข้ามือนี่
โตโตคู่กันนี่ก็สี่หมื่นห้า
แมน
ชุดนี้เก้าหมื่น
ครับ
เงินแสนทอน ถ้าซื้อของ ของพอหนวดได้สองตัวขันของพอเนี่ยได้สี่ตัวแต่ว่าคุณภาพก็คือว่านะครับเนาะ
อ่ะ เบาเบา
กับผมโดยทีมงาน
แห้งแล้วอันนี้หูแล้วแข็งจีดีจีดีไม่เบิดเลยสุดยาเขาเก่งอยู่ดีเว้ย
ครับผมเดี๋ยวนี้หมอเก่งแล้วนะครับมีปัญหากับปรึกษาทางสัตวแพทย์ประจำตำบลประจำอำเภอเฮาได้นะครับ
แข็งไปเลยดิล่ะ
ครับ
หูเลย
แต่ก่อนมันเป็นก้อนนะครับตอนตอนนี้หลุดออกมาแล้ว
เออเป็นก้อนไง แล้วนี่แห้งเลย
ชุดนี้
แม่ลูกไอ้ท้ายแม่ลูก
กำลัง วางหันมันเหี่ยวใส่พ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับ
เออท้าย เออเออว่าอันงามเลยตัวเขาเน็ตมาล่ะเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผมต้นเป็นสีนี่ใกล้เคียงความจริงอยู่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดพ่อแม่พี่น้องกับเบิ้ง
สวยสวย อันนี้ก็ซีไว้ดิ
ครับผมสูงประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบห้าเซนนะครับนี่
นี่ก็ลูกซีไว้ไม่ใบเกิดตัวนี้ แมน
ที่เด็ดพอหนวดวาอยู่
นี่นี่แม่ลูกแม่หล่าเบิ้งเบิ้งโอ้งามเขาเสียดากบานเพื่อเวอร์ไหมเนาะ
ผม ครับผม เดี๋ยวได้พอ ครับผมนี่นะครับกกหามลามนะพ่อเนาะ
หางลามหางลากดิน
ครับผม
ดากถ่ายมันไม่หล่ามันขาน้ำเลี้ยงซื้อดิ
ห้องไว้หลายปันไดพอนี่
แปดหมื่นเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะถ้าแม่นช่วงนั้นนี่ร้อยไปหอดแสนแล้ว
โอ้ยแสนแล้วล่ะ
ท้องพอได้ไว้อีกพอ
ซีไว้มีใบพอ
ท้องซีไว้มีใบลูกก็เป็นลูกซีไว้ลูกพอเก่าแม่นบ่
แมนมีใบเกิดพร้อมต้น
มีใบเกิดพร้อมนะครับโดยทีมงานพอหนวด
เบิ่งทรงเราเอ้ยว่าได้เหยียบเสียกหรอกหัวหม
นะครับ ขอท้ายรอบๆฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม
อ้ามนี่ล่ะเนาะขอนิดเนาะ แม่นี่เนาะ สีแม่กับลูกทำกันเลย
ผม
มันโดดเล่นในเสื้อละมัน
มันทับได้ประมาณจักเดือนเหรอพ่อนี่
ห้าเดือนให้ใบ
ห้าเดือนในใบห้าเดือนนะครับในใบห้าเดือน นะครับสีมาทางนี้ค่อยสิไก่เคียงความจริงแน่จักหน่อยนะครับ โดยทีมงานผ่อนหนวดเฮามาแล้ว ฝากพี่ฝากน้องนะครับมาเลือกเอาตลาดซื้อขายโคกระบือ โคกสีชุดนั่นกับแมนบ่พอ
แม่แม่นี่นี่เอาแม่นี่ก็งามเวลาเนี่ยแม่นี่ทับสติงเล่ไว้
แม่ ปุ่น ทับสติงเล่ไว้
ผ่านรอบแล้ว
ลูกมันอีแดง
นี่นี่ลูกมันตัวนี้
อืมลูกแดง
นี่ลูกแดง
ห้องไว้หลายปันไดพอจุดนี่
แม่นี่ห้องไว้แสนหนึ่งอ่ะ
ห้องไว้แสนหนึ่ง
แม่ทับแล้ว
ลงรถมาผมเบาครับอันหอยคมมาสเปกหอยทุนเพิ่นกำลังจ่องอยู่ <laughs> ไอ้ทุนสวัสดีครับทางผู้บริหารในสนามเพิ่นนะครับเพิ่นมักใหญ่ๆ เล็กๆไม่ว่าซั่น
เออล่ะมันแม่มันแม่หน่อยที่บางไทยเบิ่งกระคักในแม่นี่มันจ้อยมันเขาเด็ดบ่งามแต่ว่าโครงสร้างมันดี
ครับผม สูงเกือบร้อยหกสิบเซนเลยนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้นะ
ครับ แยก ถ้าแม่มันก็เขาก็ให้ถ้าหาหมื่นว่าได้หาหมื่นหาว่าสิขาย
อืมถัดแม่หาหมื่นหาขายลูกมันเด้อพ่อ
ลูกมัน ลูกมันอยู่เบิ่งหลานเบิ่งกระคักแล้วมีเสน่ห์
แต่ลูก <laughs>
แม่นอยู่
ไอ้ทุนเรากำลังจ่องอยู่ออกจากสนามมาวุ้นในห้อยละสิซื้อกันคู่คู่ข่างกันเด้อพ่อ
แนมอยู่ก็เจ้าแนมเขาบอกว่าไอ้
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกกันจะบอกกัน
สองชุดนะครับชุดทางฝุ่นแม่ลูก
คอยว่าเจ้าตายเหรอตายหรอกนี่
สายฮินดูบาซินนะครับพี่น้องทางฝั่งกัมพูชานี่มาแห้งนะครับบอกว่าในห้อยซีแปดพยายามทายให้เบิ้งเนี่ยนะครับเนาะครับ
ว่าได้ไปเสียบ้านตะกู ไม่ เออเบิ่งหลาว่าเบิ่งลูกมันตัวนี้
อีกชุดหนึ่ง ครับผม
ผมนั่นร้อยบาท แล้วแล้ว
ให้ลูกให้เพิ่นเบิ่งแน่ล่ะตัวนี้ตัวแม่ห้องแสนนึงนี่แม่
ครับ ครับกับคมนี่ห้องจักบาทพอ
คนนี่
ครับ
คนในห้องแม่เจ็ดเจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดกับแสนหนึ่ง ครับออกมาเบิ้งไกลๆนะครับโดยทีมงานพอหนวด
อันนี้
ครับ
ลูกเดียวอันนั้นสองลูกอะไรนี่ลูกได้เดือนกว่า
ครับผม
ตัวนี้แม่ท้องว่างตัวนั้นทับแล้ว
ครับ ทับพ่อใดไว้พอ ทับพ่อใดไว้
นี่
ทับสติงเล่ไว้นะครับ
ผ่านรอบ
เผลอๆตัวลูกมันลูกพ่อใดพอ
มีใบพ่อมาละ ตัวมัน
ต้น
ตัวนี้ผู้จัก
บ่หูจักนะครับ ครับ
ตางามอยู่ดิ
เป็นอีกพอนึงนะครับที่ให้สีเข้มดีเดี๋ยวว่างๆผมสิพาไปเบิ่งลูกสติงเล่ตอนนี้อยู่บ้านเพิ่นห้องไว้เก้าหมื่นนะครับห้องห้องไว้เก้าหมื่น
เอาสามตัวนี้ใส่กันเลยใครเนาะเนาะ
ครับ ครับผม
ถ้าตัวนี้อยากได้หาหมื่นหมดนี่
<laughs> แต่ถ้าแยกหาหมื่นนะครับตัวนี้ก็สิหาหมื่นหา
เย้ดีเนาะ ดีตัวตนดีเลี้ยงง่าย
เพิ่นหวานเพิ่น
ไอ้ว่า
ครับตัวนี้เพิ่นหวานลองมาเข่าถ่ายงวดตัวนี้เบิ่ง
โอ้มันสูงกว่าสูงไปหกสิบสี่
<laughs> ครับผม นี่ครับเปรียบเทียบให้เบิ่งเลยนะครับโดยทีมงานพอหนวดเฮา
แต่สิ ร้อยห้าสิบแถวหกสิบนั่นแหละเนาะ
ครับผมปนวดผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
สองห้าแปดสาม
สองห้าแปดสามนะครับ ขอบคุณทีมงานพอหนวดหลาย ๆ นะครับ ครับผมลองกล้องมุมไกลบ้างนะครับ เป็นยังไงนะครับ บรรยากาศตลาดซื้อขายโคกระบือโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮามื้อนี้นะครับ ครับผมบ่คึกคักปานใดขอขอต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายฮ้อยซีแปดนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ ห้า สาม ห้า ห้า เฟซบุ๊กกับนายวรการมูลลี่แฟนเพจกับนายฮ้อยซีแปดคือเก่าเฮานะครับ เอาไว้พอกันนัดหนานะครับ นัดหนามื้ออื่นเจอกันทางร้อยเอ็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ